Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something
สวัสดีครับ ฮัลโหล นี่ฮาวสวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency นะครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับช่องฟรีคริปโตนะครับผม ช่องที่จะมาวิเคราะห์กราฟ เสนอแนวคิดส่วนตัวเกี่ยวกับกราฟ ไม่ได้มาแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับผม ไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆมาเทรดตามนะครับผม และผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับ อ่า และวันนี้นะครับผม ผมก็จะมาอัปเดตแบบเร่งด่วนนะครับผมสำหรับเป้าหมายของเราในการเทรดนะครับผม อ่า นี่ก็เป็นเจ้าชิบะนะครับผม เป็นยังไงครับผม เป้าที่ผมได้วงไว้นะครับผม อ่า มันมาถึงเป้าที่สามของผมแล้ว ซึ่งเป็นเป้าแบบเก่าๆแล้วนะครับผม นี่แทบจะกำไรเอ่อประมาณถ้าเข้าตามที่ผมบอกนะครับผม ถ้ามันยืนไหวนะครับ นี่นะครับผม นี่ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม แล้วเป้าต่อไปของเราก็ประมาณ นะครับผม ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันจะไปถึงหรือไม่ไปถึง เพื่อนๆก็ดูเอาไว้นะครับผม เนี่ยนะครับ ผมก็ให้ไว้ประมาณนี้นะครับผม แม่ตัวอื่นล่วงแต่เจ้าชิบะของเรานะครับผม ก็นะครับ ทำกำไรกันแบบมหาศาลนะครับผม โอ้โห ไม่รู้วอลลุ่มมาจากไหนนะครับผม ผมก็มองว่ามันสุดยอดมากๆเลยนะครับผม สำหรับเจ้าชิบะ และใน short term นะครับผม มองเห็นเป็น อาร์ เอส ไอ นะครับผม ถ้ามันปิดต่ำแบบนี้นะครับผม แล้วราคาเป็นแบบนี้ผมก็มองว่ามีโอกาสพักตัวนะครับผม ยกเว้นว่า อาร์ เอส ไอ จะเบรกบริเวณแถวนี้ไปได้นะครับผม อ่า นะครับผม ถ้าเบรกแถวนี้ได้ ผมก็มองว่า ก็เป็นเรื่องที่โอเคนะครับผม รับได้ ราคาอาจจะยังไม่ลงนะครับผม แต่จริงๆแล้วมันก็ขึ้นมาเยอะมากๆนะครับผม จนผมตกใจเลยทีเดียวแล้วผมมันถึงเป้าที่สามของเราเลยนะครับผม ซึ่งผมมองว่าเป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผม เนี่ยนะครับ ที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ แบบก้อนนี้นะครับผม แล้วตรงนี้ก็อาจจะแบบพักตัวอะไรแบบนี้นะครับผม เพื่อสะสมพลัง ไปต่อนั่นเองนะครับผม แบบเป็นแพทเทิร์นสามเหลี่ยมอะไรก็ว่าไปนะครับผม อันนี้ผมก็ ยังไม่มั่นใจนะครับผม เราก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับผมว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะผม แต่ที่แน่ๆมันถึงเป้าฟิโบนะครับของเราแล้วนะครับผม ตามที่เราได้วางแผนกันไว้นั่นเองนะครับ ว่าเป้าก่อนนี้หน้านี้ของเรามันถึงครบหมดแล้วแล้ว ก็เป้าเก่าๆเนี่ยนะครับผม ผมยังตีกรอบสี่เหลี่ยมเขียวๆไว้อยู่เลยนะครับผม ฉะนั้นผมก็จะ ซูดกาวต่อไปนะครับผม สำหรับใครที่ยังถือเจ้าชิบะอยู่นะครับผม ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่ถือผมก็มองว่ามันค่อนข้างยังน่ากลัวนะครับผม แล้วก็ ให้มันรอมันพักตัวก่อนดีกว่านะครับผม เพราะว่าเรา อย่าเพิ่งโดดเข้าไปแบบอะไรที่มันสูงๆนะครับผมตึกสูงๆมันแบบมันชันนะครับผมอ่าแต่ถ้าใครถือมาตั้งแต่ตรงนี้ผมก็มองว่ายินดีด้วยนะครับผมที่คุณได้ทำตามแผนที่เราได้วางกันไว้นะครับผมผมก็มาอัปเดตแค่นี้แล้วกันนะครับผมแบบรวดเร็วนะครับผมก็ยินดีกับเพื่อนๆที่ได้ทำตามแผนของตัวเองด้วยนะครับผมก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผมถ้าผู้ติดตามครบ สองพัน คนเมื่อไหร่ผมจะมาแจกเหรียญเหรียญหนึ่งฟรีนะครับผมสุ่มแจกนะครับผมอ่าแล้วเจอกันใหม่ครับขอให้ทุกคนได้ตังค์นะครับ